กับสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง มาอัปเดตเฮือนอีกมื้อหนึ่งเด้อมื้อนี้ แล้วก็มื้อนี้ก็ไปเอาดินบล็อกมาอีกพันหนึ่งบล็อกบ่พอพี่น้อง อันนี้เราไปค้นเอาเองเนาะเราก็เลยผู้ซอยมาเพิ่มเป็นหมู่ของบ่าวกี้เองคนหนึ่งชื่อบ่าวบุญอ่ามามื้อนี้เนาะอัปเดตอีกมื้อนี้วงประตูหน้าบ้านพี่น้องวงกบประตูหน้าบ้าน ตั้งขึ้นได้แล้วเรียบร้อย ทางหน้าเป็นเบื้องนี้เป็นหน้าต่าง หน้าต่างปงเอี่ยม เออปงเอี่ยมสองอัน ข้างๆนี่ก็แมตรหนึ่งบ่บอกกี่
ฮะ
แมตรหนึ่งบ่นี่
เก้าตัวนี้เก้าสิบตัวนี้เมตรหนึ่ง
โอ้มอนี่เก้าสิบเนาะเก้าสิบเซนตัวนี้ทางกลาง
ตะกี้ว่าจะใส่ยับมันห่างหลายก็เลยไอ้ยับทำไมมันคือมันห่างกับผม
เออ แม่นนะ
ตัวนี้เมตรหนึ่งนี่
ตัวนั้นแมตรหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นวงกบประตู ทางเข้าบ้านกะสิใหญ่เนี่ยพี่น้อง ใหญ่แห้งเนาะ ทางข้างนี่แบบล้มโตคนเลย เขาย่างเขาสบายเลยทางข้างคันเราใส่แว่นก็แม่นต้องใส่กันขโมยอีก เพิ่ม เดี๋ยวบ่กี้พาไปเบิ่งด้านในเนาะพี่น้อง วงกบใหญ่ ประมาณเมตรเมตรเก้าหาสองเมตรพุ่นล่ะจั่งสิใส่บานประตูได้เนาะ ความใหญ่ของเพิ่น อันนี้เป็นด้านในด้านในห้อง บางบงตัวนี้มันข้านข้านกันห้อง นี่สิเป็นอีกห้องหนึ่งพี่น้อง อยู่ในนี้เนาะ ตัวนี้เป็นทางเที่ยวเรือเมตรเรือเมตรเรือเมตรเจ็ดทางเที่ยวเรือเรือเมตรเจ็ดช่วงเฮาย่างมาจะสิเนาะเป็นห้องไปเลยก็สิมีประตูเฮาไขประตูออกจากนี้ปึ๊บมาเป็นเฮือนครัวอยู่นี่ เป็นเฮือนครัวเบิดทางนี้สิใส่ไม้เบิดพี่น้อง ตีไม้เบิดนี่เนาะตีไม้อ้อมนี่ก็เป็นห้องคันคันคันแต่ละห้องทางเพิ่นก็กำลังก่อขึ้นสามห้องจะเป็นห้องโถตรงนี้เป็นห้องโถงใหญ่กว้างไปเลย ประตูออกมา ตัวนี้ก็สิเป็น อ่าระเบียงลงเนาะตัวนี้ก็สิเป็นระเบียงธรรมดา ตัวนี้ก็เป็นคันไดลงทางนี้เป็นระเบียงนั่ง มื้อนี้ก็บ่กี้ทำการขุดคลองเนาะพี่น้อง ขุดขุดคลองใหม่ สิฝังท่อหั้นต่อหั้นแหละ ขุดอ้อมเดินบ้านเลยเพื่อสะดวกแก่การเฮาขุดกกไม้หั้นนะพี่น้อง ได้ขุด เดินบ้านก็เริ่มรกไม้แล้วพี่น้องเอ้ย มันรกแน่เนาะบ่ทันได้อยากจูดขี้เหงื่อ ก็สิเก็บใส่กระสอบใส่หยังไว้ก่อน ก็ท่อก็สุดมาข้างนี้ สุดข้างนี้เดี๋ยวก็เบิดเท่านั้นแหละพี่น้อง ถมให้มันแล้วซะเนาะ อัปเดตกันต่อสวงแดงๆเด้อพี่น้อง เรือนของบ่าวกีคืบหน้ามาหลายหลายเติบ บงประตูใหญ่ สูงคักพี่น้องเอ้ย สูงก็สองเมตร สองเมตรปลายเนาะสูง นี่หน้าต่างข้างหน้าเป็นหน้าต่างโซ่ ข้างหน้าก็เป็นระเบียงธรรมดา อาจสิแดดแหน่ช่วงแลงจั่งซี้เนาะแดดอาจสิส่อง แต่มันก็สิมีกันสาดกันสาดส่งออกมาบังแดดเนาะ ก็ดูจักหน่อย อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันมื้อที่ มื้อวานนี้ครบไปหนึ่งเดือนมื้อนี้มื้อแรก มื้อแรกมื้อที่สองเนี่ยพี่น้องมื้อที่สองของเดือนที่สองเนาะการก่อสร้างบ้าน นี่ก็บ่าวกี้ก็ได้หมู่มาซอยแหน่ ว่าหมอนี่ก็ บ่มีเวียกเฮ็ดก็ได้เอามาช่วยกัน พอดีลูกชายมาหาพี่น้อง เห็นรถอีกแล้ว สบายดีดุ เห็นกล่องวะเห็นว่าเห็นหน้าเจ้าของ เพิ่นเกิดอาการแพ้อีกแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าไปกินหยังผิด บ่ได้สังเกตอาการลูกชายเนาะมาเห็นมื้อเช้านี่ แพ้อีกแล้วเป็นเป็นผื่นขึ้นเห็นบ่เห็นสีหน้าก็สิแก้มสีแดงๆแหน่แต่สิให้เบิ่งอยู่เนาะทางหลังนี่ เกิดอาการแพ้อีกแล้ว นี่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าไปกินอิหยังก็ บ่ได้สังเกตลูกชายจักไปผิดอิหยังผิด จักแพ้อิหยัง เอาเมื่อบ่ เอามาด่ะ เจ้าของสั่งมา
สร้างกี่เก๋บ่มักห่มผ้า
<laughs> เกือบใส่ให้กับปลดออกคือเก่า เพิ่นสิยันออกเราใส่เกือบแบบหัดหัดสนหัดสนก็
ได้สั่งผ้าสิซื้อมาให้
ยังเพิ่นก็ยังยันออกคือเก่า
เครื่องยังบ่ได้เถื่อ
เครื่องยังบ่ได้ มาต่อกันอีกพี่น้องตัวนี้สิเป็นคลอง คลองระบายน้ำจากห้องน้ำ
กระทำหัว
แต่มึงเสียกูโคตรแล้วมึงสิโตมยังกูท่อ
ไผไผ
ท่อบ่
เออมึงสิโตมยัง
เอากระทมตัว
เคาะซ้ำนี่มันก็
เป็น
กินเว้ยท่อตัวเขาตบ
คลองระบายห้องน้ำ บัดท่อเด้หมอนี่ก็ ว่ามันก็เห็นท่อคือเก่า
มันก็เห็นคือเก่านี่
เออกับปกปกท่อไปเอาอย่าสิเอาให้เห็นท่อได้
บ่เห็นแต่ไรเจ้าต้องการเด้อนี่คือเก่า
บ้านนี่นี่เด้อเด้อ
ฮะ
นี่ดีละ
เออไปขุดไปก่อนเฮา ขุดคลองขุดคลองพี่น้อง คลองระบายน้ำเนาะ ระบายน้ำจากอ่าเรือนครัวในห้องน้ำแน่ เปลี่ยนกันขุด เวลาเวียกยามว่างเฮาก็เฮ็ดเองแน่เฮาก็บ่ได้จ้างผู้ใด มีคนมาเฮ็ดซอยเฮาก็ ดีไปอีกพี่น้อง <laughs> เอาอะไรให้งานมาเพิ่ม
โอ้บ่ได้มันเนาะมือนี่
เฮ้ยขยันแน่เด้อเว้ย มาแต่บ่อนอื่นเด้ เห็นว่า หอดไสหอดเช้านี่แต่ว่า
พี่แด้
แม่นบ่
เช้าพี่
โอ้ น้ำฟองอยู่ได้ นี่เนาะ เฮ็ดเองประหยัดงบไปนำเราก็บ่ได้จ้างผู้ใด อืมมันเป็นไปได้ ลมหนาวอากาศเย็นๆพี่น้อง มื้อนี้เป็นเดือนเริ่มต้นใหม่ของเดือนเป็นเดือนที่สองของการสร้างบ้านของบ่าวกีเนาะ เดินทางมาผ่านไปได้เดือนเดือนเดือนหนึ่งผ่านไปแล้วก้าวเข้าสู่เดือนที่สองมื้อที่สองพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งเฮือนเนาะ ตอนนี้สร้างเพิ่นก็เดินทางกลับบ้านเบิดแล้ว บ่าวกีก็จะมาปิดคลิป เพิ่นก็ก่อมาอะไรส่ำนี้แหละพี่น้อง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นหลายเติบเนาะ ก็ขันห้องขันห้อง สองห้องสามห้อง นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งเบื้องนี้ เมื่อกี้ก็สิมาปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และช่วยสนับสนุนสองบ่าวกีในเด้อโดยการเบิ่งโฆษณาเดี๋ยวบ่ข้ามโฆษณาให้บ่าวกีแน่เนาะพี่น้องพอได้ อ่า เป็นค่านมของลูกชายลูกสาวสาพี่น้องแต่ละเดือนเนาะพอได้แต่ค่านม บ่าวกีบอกเลยว่าแต่ละเดือนบ่าวกีได้ประมาณเดือนละ สองพัน เนาะ สองพัน ลงมาได้พี่น้องบ่แม่น สองพัน ขึ้น สองพัน บาท สองพัน บาทลงมาแต่ละเดือนเนาะ เงินจาก YouTube ประมาณนี้แหละพี่น้อง บางเดือนก็บ่ฮอดซับบางเดือนก็พันหนึ่งพันเดียวเนาะพี่น้องเอ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี